การลงทุนในหุ้นต่างประเทศสำหรับนักลงทุนทั่วไปนั้น สามารถทำได้ผ่าน ตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศ หรือ DR Depositary Receipt ซึ่งเป็นช่องทางที่ช่วยให้ท่านสามารถเข้าถึงหลักทรัพย์จากตลาดต่างประเทศได้โดยตรง ปัจจุบันมีรายการ DR ทั้งหมด 189 รายการในตลาด DRS ที่เสนอขายในตลาดอ้างอิงกับหลักทรัพย์หลายประเภท ได้แก่ หุ้น Stock กองทุน ETF และสินค้าโภคภัณฑ์ Commodity ครอบคลุมตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วโลก เช่น NASDAQ และ NYSE ของสหรัฐอเมริกา และ HKEX ของฮ่องกง ผู้ออก DR ในตลาดมีหลายราย เช่น KGI 13, BLS 01, KTB 80 และ YUANTA 19 นักลงทุนสามารถกระจายการลงทุนไปยังหลากหลายประเภทธุรกิจ เช่น ธุรกิจตลาดออนไลน์อย่าง Alibaba BBA 13 และ Amazon AMSN 13 อุปกรณ์ Semiconductor Device เช่น Nvidia หรือ AMD บริการอินเทอร์เน็ตและสื่อ เช่น Tencent หรือ Meta หรือแม้แต่ยานยนต์ เช่น Tesla หรือ BYD Com นอกจากนี้ยังมี DR ที่อ้างอิงกองทุน ETF ต่างประเทศ เช่น ไต้หวัน AI 13 หรือ HK Tech 13 ETF ดัชนีฮั่งเส็งเทค ข้อมูลสำคัญที่นักลงทุนควรพิจารณาในแต่ละ DR คือ ราคา DR และอัตราแปลงสภาพ DR ต่อหนึ่งหุ้นอ้างอิง ซึ่งแตกต่างกันไปตามผู้ออกและหุ้นอ้างอิง เช่นการลงทุนในหุ้น Tencent สามารถทำได้ผ่าน Tencent 13 ซึ่งมีอัตราแปลงสภาพ 500 DR ต่อหนึ่งหุ้นอ้างอิง หากท่านสนใจที่จะซื้อขาย DR ในปริมาณมาก หรือ Big Lot สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02 658 8924 นอกจากนี้ยังมีแหล่งความรู้และข่าวสาร DR เพื่อให้นักลงทุนศึกษาเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุน